มีอะไรแชร์ครับ
ค่ะก็ที่เบนนะคะเด็กส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเด็กในเมือง พ่อแม่ก็จะ รับราชการเป็นหมอเป็นทหารอะไรอย่างเงี้ยก็คือ เด็กธรรมดาชาวบ้านชาวบ้านอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยมี แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาทำโครงงานให้เขาไปทำเนี่ยเขาจะต้องเข้าใจว่ามันจะต้องเป็นเกรด
เป็นเกรดอ๋อเป็นเกรด
ไม่ได้ทำเป็นเกรด จะต้องเป็นเกรดเท่านั้นว่า ทำแล้วจะต้องได้เกรดสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น เวลา อย่าง พวกน้องหมูเข้าไปอย่างเงี้ยเขาก็จะ เหมือนแบบประมาณว่า ไอ้ที่ให้หาอะไรทำรอบข้างเนี่ย มันยาก มันทำไม่ได้ มัน จะทำยังไงเพื่อ ให้มันเหมือนแบบว่าต่อยอดไปอ่ะ คือเขาทำไม่ได้เขาคิดแต่ว่าตรงเนี้ยที่ทำคือมันเป็นเกรดเท่านั้น
ครับ
เมื่อวานอาจารย์ประดิษฐ์เขาก็เลยแนะนำว่าถ้างั้นให้ทำลองแบบว่าวิจัยบน Google
ใช่
ให้หาอะไรเงี้ยไปซึ่ง อันเนี้ยมันก็เด็กมันคงจะทำได้อะแต่ว่า มันจะอยู่ที่ครูนิดนึงว่า <laughs> ครูจะได้ไหม ประมาณเนี้ยค่ะ
ครับตอนนี้กลายเป็นว่าครูกังวลแทนเด็กแล้วนะครับ
กลายเป็นว่าครูจริงจัง <laughs> ครูจริงจังครูแบบว่า
ครูจริงจังโอเคครูไม่เครียด ครูจริงจัง
เออก็คือก่อนหน้าเนี้ยก็คือค่อนข้างจะ คิดว่าคือตอนแรกอะเข้าใจว่ามันเป็นโครงงานที่ถ้าเราเอาให้เด็กทำอะเด็กทำได้เลย
อืม
ด้วยศักยภาพของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะทำได้เลยแต่พอมันมาเป็นคำถามว่า ทำไมถึงทำทำทำไม มันเป็นเอ๊ะอะพอมันเป็นเอ๊ะปุ๊บก็เลยอ้าวเอองงว่ะอะไรประมาณเนี้ย
โอเค ครับครับ
ค่ะก็เลย มันก็เลยจะแตกต่างจากเด็กรอบนอกอย่างเงี้ยค่ะว่าเขายึดว่าเขาจะต้องได้เป็นเกรด
อืม
แล้วที่เขาทำคือมันจะต้องเป็นวิชาการเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวกับความสนใจไม่ได้เกี่ยวกับที่เพาะพันธุ์ปัญญาบอกว่าจริงๆไม่ได้สนใจตัวโครงงานแต่แค่อยากรู้ที่มาที่ไปของโครงงานว่ามันมายังไง
ครับ
แต่ เด็กเขาไม่สนใจหรอกเขาสนใจว่ามันจะต้องเป็นเกรดมันก็เลยยากตรงเนี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้ครู จัดการยังไงครับ
ก็คือตอนเนี้ยและที่มีปัญหาอย่างเนี้ยก็คือ
อ๋อปัญหายังไม่จบ
ครูที่ยังไม่จบค่ะปัญหามันเยอะมากคือที่ปรึกษาเนี่ยมันมีสี่คนค่ะ
ครับ
แต่ว่ามีครูคนเดียวก็คือพี่วันนี
ครับ
ที่จะเจอเด็กนักเรียน สองคาบต่อสัปดาห์ซึ่งครูคนอื่นน่ะไม่ได้สอนเด็กเพราะฉะนั้นก็จะไม่เจอเวลาเพาะพันธุ์ปัญญาเข้าไปทีนึงก็เหมือนกระตุ้นทีนึงก็อยากทีนึง พอแบบว่าพอออกไปแล้วก็จะหงอยแล้วก็ซึม
หน่อยและก็ซึม
เหมือนครู แล้วก็ทีนี้เทอมหน้าก็เลยจะแก้ปัญหาว่าถ้างั้นเทอมหน้าเนี่ยตอนนี้ก็บอกกับที่เขาจัดตารางสอนไปแล้วว่าขอให้ครูสี่คนที่เป็นที่ปรึกษาเนี่ยว่างตรงกันเพื่อที่จะได้เจอเด็ก ก็มันก็น่าจะดีขึ้น
ดีขึ้นสิครับ
ค่ะ
ดีขึ้นสิครับ ขอบคุณมาก
ไม่ ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ